ขำหนักมากค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะกับรายการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันกับ blackpink ค่ะ เรียกว่ามีการรวมตัวกันแกล้งลิซ่านะคะแล้วก็มีการอำโรเซ่ด้วยค่ะ ก็คงจะได้ดูกันไปแล้วนะคะกับภารกิจของสาวๆค่ะที่ไปแข่งโกคาร์ทกันนะคะ ก็ดูเหมือนพวกเธอค่ะจะตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ ก็ในรายการค่ะจะมีการนำนะคะเป็นนักพากย์สนามนะซึ่งก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะในเกาหลีค่ะมาพากย์การแข่งขันโกคาร์ทของสี่สาว blackpink ด้วยนะคะ แล้วก็มีการให้สาวๆ blackpink ค่ะได้ลองนะคะ test drive นะคะลองขี่ก่อนหนึ่งรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แน่นอนค่ะว่าก็ดูเหมือนนะคะว่าเจนนี่นั้นจะมีความมั่นใจมากๆนะคะถึงขั้นขี่แซงลิซ่าไปเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าพอถึงเวลาแข่งจริงนะคะ คนแข่งคนแรกก็คือลิซ่านั่นเองค่ะ ก็อาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะ เพราะว่าคนแรกเหมือนกับไม่รู้นะว่าเอ๊ะควรจะทำเวลาขนาดไหนและอะไรคือแบบมันไม่มีตัวเปรียบเทียบใช่ไหมน้องลิซ่าเขาก็ขี่ไปหนึ่งรอบนะคะ แน่นอนค่ะว่าเหล่าบรรดาแก๊งทั้งหลายนะคะ ก็เตรียมตัวค่ะที่จะแกล้งเธอนะคะ โดยการนะคะ บอกด้วยนะคะว่าเออเตรียมกันนะประมาณว่าเอ้ยลิซ่านี่ขี่ได้ดีดีแบบว่าเร็วที่สุดอะไรเนี้ยในบรรดาสกอร์ที่เขาเคยทำกันมาเลยนะ ซึ่งลิซ่านะคะพอเข้ามาแล้วพอได้ยินแบบนี้เธอก็แบบว่าดีใจอ่ะจริงเหรออะไรอย่างงี้นะ แต่สุดท้ายนะคะก็เฉลยค่ะว่าไม่ใช่นะคะ เธอทำเวลาไปได้นะคะ สองจุดศูนย์เก้า นาทีนะคะ แน่นอนค่ะก็เลยนะคะออกแนวแป๋วๆไปนิดนึงนะ แล้วก็ถัดมาค่ะก็เป็นตาของโรเซ่นะคะ ลงไปแข่งขันค่ะ แน่นอนค่ะว่าพอเธอนะคะเอ่อขี่ไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ ก็รู้สึกมั่นใจนะคะ ดูแบบลันลามากๆเลยค่ะ แต่ว่าแน่นอนค่ะ แก๊งหมาป่านะคะ ก็มีการรวมตัวกันค่ะ ที่จะอำโรเซ่ด้วยนะคะ โดยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อความเร็วนะทำได้ช้ากว่าลิซ่าอีกนะ ประมาณว่า สอง นาที สิบ วิอะไรอย่างนี้นะ แน่นอนค่ะว่าโรเซ่ก็ถามว่า เฮ้ย มันจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือคิดว่ามั่นใจมากๆเลยว่าตัวเองทำได้ดีทำได้เร็วกว่านะคะ แน่นอนค่ะเขาก็มาเฉลยนะคะว่าโรเซ่ค่ะทำเวลาไปได้ หนึ่งจุดสี่แปด นะคะ แน่นอนค่ะเธอก็เลยได้เป็นอันดับที่สองนะคะ แล้วก็ดูเธอจะภูมิใจมากๆเลยนะ <laughs> มีการเปลี่ยนป้ายนะคะ ถัดจากลิซ่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะก็เป็นตาของเจนนี่นะคะ เธอก็ขี่ไปด้วยความมั่นใจนะ แล้วก็ลันลาค่ะ พอขี่เสร็จใช่ไหมก็ลงมาแล้วแบบว่ามีเต้นด้วยนะ พอเข้ามาข้างในค่ะก็มีการแจ้งนะคะ ว่าเธอทำสกอร์ไปได้นะคะ เวลาก็ หนึ่งจุดสามหกจุดหนึ่งห้า นะคะ เรียกว่าดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะก็เป็นตาของพี่ซูนะคะ จีซู blackpink ค่ะ ขี่ไปตามสไตล์ของเธอเลยนะคะ สมฉายาค่ะ จีซูนะคะ Turtle Rabbit Kim ค่ะ แน่นอนค่ะว่าก็ขี่แบบ เออเขาเรียกอะไรปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยนะ ค่อยๆขี่นะ แต่ว่าปรากฏว่าเวลานั้นทำได้ดีมากๆเลยนะคะ โดยใช้เวลาไปเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่สองจุดเจ็ดสอง ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ก็ขยับขึ้นมานะคะ เป็นอันดับที่สองค่ะ ก็แซงโรเซ่ขึ้นไปนะคะ ก็ผลสรุปค่ะ ลิซ่า blackpink นะคะ หลังท้ายค่ะ อยู่บ๊วยสุดนะคะ ทำเวลาได้ สอง นาที สองจุดศูนย์เก้า นะ ในขณะที่อันดับที่หนึ่งก็เป็นของเจนนี่นะคะ หนึ่งจุดสามหก นะคะ อันดับที่สองค่ะ จีซูค่ะ หนึ่งจุดสี่สอง นะคะ แล้วก็โรเซ่ค่ะ หนึ่งจุดสี่แปด ค่ะ ก็เป็นอันจบการแข่งขันไปนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เรียกว่านะ ทั้งโดนแกล้งโดนอำกันไปเลยนะคะ ทั้งลิซ่าแล้วก็โรเซ่ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ ก็ยังเป็นการแข่งโกคาร์ทอยู่นะคะ แต่จะเป็นการแข่งแบบกลุ่มนะคะ ก็มารอติดตามชมกันดูแล้วกันค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้นะ คุณชมไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ลงไปที่คอมเมนต์แรกแล้วกันค่ะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ให้นะคะ ไปดูความน่ารักของสาวๆ blackpink กันค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า